พี่ชายแตงโมเศร้าร่วมพิธีทำบุญ 100 วัน เผยคิดถึงตลอดภาพยังติดตาวันนี้เป็นวันครบรอบ 100 วันหลังเกิดเหตุแตงโมนิดาดาราสาวที่ตกจากเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตซึ่งในช่วงเช้าวันนี้แฟนคลับทยอยเดินทางมาวางช่อดอกไม้แสดงความไว้อาลัยอย่างต่อเนื่องมีการจัดพิธีทำบุญครบ 100 วันให้กับแตงโมนิดาก่อนที่ต่อยดายศเดชจบพี่ชายของแตงโมได้นำช่อดอกไม้สีขาวและรูปภาพของน้องแตงโมนิดาพร้อมด้วยข้อความเขียนถึงน้องมาไว้อาลัยและร่วมพิธีด้วยจากนั้นคุณต่อยดายศเดชจบพี่ชายของแตงโมได้กล่าวว่าตนต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ยังรักและคิดถึงน้องส่วนทางด้านคดีตนไม่ขอพูดถึงคิดว่าตอนนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นต้องคอยดูต่อไปยังคาดเดาอะไรไม่ได้ใจจริงตนอยากให้ช่วยกันไม่อยากให้มาขัดกันเองไม่มีประโยชน์ส่วนจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมตนไม่ขอออกความเห็นอยากให้ไปถามทางทนายของแม่มากกว่าวันนี้คุณแม่ไม่ได้เดินทางมาให้ตนมาเป็นตัวแทนเพื่อระลึกถึงน้องแตงโมไม่ว่าจะเป็น100วันหรือกี่วันตนก็เศร้าเหมือนเดิมยังคิดถึงตลอดภาพมันยังติดตาติดอยู่ในใจเศร้าทุกวันส่วนคนที่หวังดีลุกมาช่วยเหลือน้องแตงโมตนก็รู้สึกดีใจไม่ว่าตอนจบจะเป็นยังไงตนก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากถามว่ายุ่งเหยิงหรือเปล่าที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของแต่ละคนที่เข้ามาช่วยมากกว่าอยากฝากขอบคุณแฟนคลับคนที่รักแตงโมด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ